ไปดูกรณีของธนาคารกสิกรไทยคุณสุภชัยหรือว่า KBANK นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง Talk of the Town ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฮะ
กรณีการตัดจำหน่ายนะครับหุ้นในบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัด หรือว่า K-Asset โดยปรากฏชื่อนะฮะของผู้จะซื้อเนี่ย
อือฮึ
นะหรือผู้ที่ให้ความสนใจ
ครับ
กระทั่งผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ย
ฮะ
นะอยู่ สี่ ชื่อด้วยกัน
ครับ
แต่หลักๆเนี่ยเป้าอันดับหนึ่งนะฮะถูกพุ่งไปที่อมุนดิซึ่งก็เป็นกองทุนใหญ่
อือฮึ
จากฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าเป็นกองทุนขนาดใหญ่ที่สุดของภูมิภาคยุโรปด้วยคุณสุภชัย
ครับ
เอ่อแล้วก็มีทางด้านของผู้บริหารนะฮะของทาง KBANK ที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็ได้ออกมายอมรับนะฮะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อาใช่
แต่นะฮะไม่ใช่ว่าทาง KBANK จะตัดขาย
อือฮึ อือฮึ
บลจ.กสิกรไทยเนี่ยออกมาทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการขายออกมาเพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม อาใช่
นะฮะซึ่งลักษณะนี้ก็จะเป็นการหา strategic partner หรือว่าพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่เข้ามาร่วมกันบริหารงานในตัวของบลจ.กสิกรไทย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยการคัดเลือกนะฮะผู้จะซื้อต้องมีศักยภาพ
ครับ
มีความพร้อมและที่สำคัญคือต้องมีกลยุทธ์นะฮะที่สามารถดำเนินร่วมไปกับทาง KBANK ได้
อืมครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่ผู้บริหารออกมาส่งสัญญาณ
ครับ
คุณสุภชัยทีนี้มันจึงนำไปสู่การประเมินว่าเมื่อการทำรายการครั้งนี้เนี่ยแล้วเสร็จคือขายหุ้นบลจ.กสิกรไทยออกไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะก็จะเป็นผลทำให้เกิดกำไรสุทธิคุณสุภชัยฮะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นอัพไซด์ต่อประมาณการในปัจจุบันเนี่ยขึ้นอีกอย่างมีนัยสำคัญ
อืมนะครับก็งานนี้ก็เปิดเผยโดยทางบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะครับก็ประเมินว่ากรณีที่เนี่ยฮะที่มีกลุ่มทุนที่สนใจจะเข้ามาซื้อสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบลจ.กรุงไทยไปเนี่ยครับก็ประเมินว่ากสิกรไทยฮะจะมีกำไรพิเศษจากการทำธุรกรรมในครั้งนี้ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทหรือคิดเป็นอัพไซด์ต่อกำไรสุทธินะฮะในงวดปี สองพันสิบห้า เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก ในปีที่ผ่านมานะครับบริษัทหลักทรัพย์ดาโอเองก็ประเมินว่ากำไรสุทธินะครับในปีนี้จะอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับก็เบื้องต้นก็มีการกำหนดคำแนะนำเป็นซื้อของหุ้นกสิกรไทยนะครับด้วยราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทด้วยกันนะครับนะฮะ
อ่ะก็กำไรพิเศษจะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ล้านนะฮะก็อย่างที่กราบเรียนครับว่าจากประมาณการเดิมเนี่ยคือ
อือฮึ
สี่หมื่นสองพัน ล้านฉะนั้นถ้ามีการบันทึกตรงนี้เข้ามาจริงๆมันจะคิดเป็นอัพไซด์เพิ่มเติมเนี่ยอีกประมาณ
ครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะและก็แน่นอนนั่นจะนำไปสู่การปรับเพิ่มประมาณการ
ครับ
และราคาเป้าหมายของแบงก์กสิกรไทยด้วยแต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อรายการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นรายการประเภท
อือฮึ
one off คือเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว
อ๋อ ครับ
เป็นรายการพิเศษนะครับ
อือฮึ
ก็ในช่วงสั้นๆอาจจะทำให้ราคาหุ้นนี่กระตุกกระเตื้องกระเตื้องขึ้นมาได้แต่ระยะยาวก็ยังคงต้องมองภาพโครงสร้างทางธุรกิจของกสิกรไทยนะครับว่าจะยังคงเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ฮะ
อ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ดี แล้วก็เรายังคงต้องเฝ้ารอ
ครับ
ดูความชัดเจนนะฮะในส่วนของการจำหน่ายหุ้นในบลจกสิกรไทยออกไปว่าใครจะเป็นผู้เข้ามาซื้อ
อือฮึ
และใครคนนั้นเนี่ยพร้อมที่จะสานต่อจะขยายผลจะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ในตัวบลจกสิกรไทยให้ได้อย่างไร